ZEEKR 001 FR 1,264 แรงม้า แรงที่สุดที่ ZEEKR เคยพัฒนามา ลองกันนะ track นี่โอ้โหนี่ feel พวงมาลัย feel ช่วงล่างอะลองทิ้งโค้งไปโอ้โห คุณผู้ชมโคตรหนึบเลยอะผู้ชมผมจะเร่งนี้นะ 3 2 1 <laughs> เราขยับมานะครับ ZEEKR 007 2 มอเตอร์ 400 กับแรงม้า เฮ้ย อันนี้พวงมาลัย yeah เนี่ยผู้ชมดูdynamic การขับ โอ้โห yeah กัน ว้าว ชูเวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ช่อง Cokey P ผู้ชมนะฮะสวัสดีจากหนิงโป International Circuit ด้วยนะครับ สนามแข่งที่ได้รับมาตรฐานนะครับ FIA เป็น 1 ใน 3 สนามแข่งของประเทศจีนแล้วนะที่ได้รับนะฮะมาตรฐานนี้ เพราะฉะนั้นเราจะมาขับรถยนต์นะเราก็สามารถมั่นใจได้เพราะว่า track เนี่ยเขาได้เรื่องของความเรียบแล้วก็ได้มาตรฐานทุกจุดเลยนะครับก็เป็นว่าในทริปนี้เรามากับ ZEEKR นะครับก็เขาเอารถยนต์มาโชว์ทุกรุ่นแหละ ZEEKR X นะฮะที่ขายในบ้านเราหรือ 009 นะ 009 Grand คันนู้นที่เป็นรถแบบ 4 ที่นั่งเบาะแถวหลังเนี่ย2ที่นั่งเนี่ยเป็นแบบ First Class เลย แล้วก็มีนี่ zeekr Mix ที่หลาย ๆ คนชื่นชอบกันเป็น MPV นะครับที่คุณสามารถปรับหมุนเบาะได้นะครับ ปรับเป็นโต๊ะ meeting หรือว่าจะเป็นการนั่งแบบปกติก็ได้นะฮะหรือว่าจะเป็นตัว ZEEKR 7X นะฮะรถคันนี้ก็เตรียมขายในประเทศไทยด้วย เป็นรถ Mid Size SUV ไฟฟ้า 100%ที่เอาจริงแล้วคันใหญ่นะ คันใหญ่กว่า CRV อีกนะครับแล้วเป็นรถไฟฟ้าด้วยก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ย ประเด็นหลักเลยนะเป็นรถรุ่นที่เอาพูดตรงๆ อาจจะยังไม่มีแผนที่จะทำตลาดในไทยแต่ First Im ของผมที่ได้ลองขับ คือตัว ZEEKR 001 FR รถไฟฟ้า 4 มอเตอร์ มาพร้อมสมรรถนะเนี่ย 1,264 แรงม้าแรงบิดเนี่ย 1,280 นิวตันเมตรนะครับบอกว่าเป็นตัวแรงตัวจบนะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราน่าจะได้ไป POV กันใน track รวมไปถึง 007 นะครับเป็นรถซีดาน 4 ประตูเหมือนกัน แล้วก็เป็นรถไฟฟ้าที่ความแรงเนี่ยนะครับก็สูงสุดอยู่ที่ประมาณ 400กว่าแรงม้า 2 มอเตอร์เหมือนกัน ผมว่า 007 เนี่ย ถ้าเทียบกันกับในตลาดประเทศไทยเนี่ย feel น่าจะประมาณเหมือน BYD Seal อะนะแต่เนี่ยเดี๋ยวลองขับไปดูว่าเรื่องพวงมาลัยเรื่องช่วงล่างแล้วก็เรื่องการขับใน track เป็นยังไง คลิปนี้พิเศษแล้วก็จัดเต็มแน่นอนนะครับ ก่อนไปชมกัน อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ cokey P ด้วยนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลย
เพชรจ้าไม่ชอบแสงจ้า Super Hi-Kool Beyond Ceramic เหนือกว่าด้วย Premium Metallized Ceramic เย็นกว่าด้วย IR Nano Technology กัน IR สูงสุดถึง 99%เสียงชัดสัญญาณดิจิตอลไม่ติดขัด แค่ดีคงไม่พอ Super Hi-Kool Beyond Ceramic
และ SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ รถมือสองมากกว่า 4,000 คันต่อเดือนที่ SIA อย่าลืมผู้ชมนะฮะ คุณจะซื้อรถนะฮะแบบไหนก็ตามถ้ายังเลือกฟิล์มไม่ได้นะ ฟิล์ม Super Hi-Kool Beyond Ceramic จบราคาพิเศษด้วยบอกว่ามาจาก cokey P ด้วยเนาะก็เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันต่อแล้วเดี๋ยวเราสวิชไปนะครับที่จุด POV กันเลยว่า ZEEKR 001 FR กับ ZEEKR 007 เนี่ยนะครับตัวมอเตอร์คู่ 400 กว่าแรงม้าเนี่ยขับใน track เป็นไง feel ดีหรือเปล่าเป็น First Im ที่น่าประทับใจมากๆนะครับไปดูกันเลยครับ Three rep
Two
Two rep Yeah, okay, thank you.
11.
It's clear.
Okay, you can go.
ผู้ชมตอนนี้นะฮะเรามาลองขับครั้งแรกนะครับ ZEEKR 001 FR นะครับ 1,264 แรงม้า 1,280 นิวตันเมตรนะครับ แรงที่สุดที่ ZEEKR เคยพัฒนามาแล้วก็เป็นรถที่เขาบอกว่าเป็นตัวจี๊ดเขาบอกว่าตัวตบรถ track หลาย ๆ คันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปลองกันดู First Drive นะครับ นี่ไป ว้าว นี่นะฮะ เดี๋ยวเราจะลองให้ดูนี่พอเราความเร็วเกิน 60 ขึ้นมานะฮะ ปีกของเบาะเริ่มบีบเข้ามาแล้วครับ โอเค โอ้ Two point brake yeah
Two cone is a brake. Yes.
ลองกันนะ track นี่โอ้โหนี่ความหนึบของช่วงล่าง เฮ้ยผู้ชมขับโคตรดีเลยว่ะ คือ feel พวงมาลัย feel ช่วงล่างอ่ะ เป็นรถแบบสไตล์แบบ track แท้ๆเลยนี่ ขึ้นมา120แล้ว103แล้ว brake
Yes.
yeah
Brake more, more.
brake มาโมโมโมโอเค
Yeah.
ลองทิ้งโค้งไปคุณผู้ชมนี่โอ้ดีมากคุณผู้ชม คือเราไม่ได้ลอง0ถึง100เลยตรงนี้นะ เรามาลองเรื่องของ dynamic การขับแล้วก็อัตราเร่งนะฮะ นี่ออกขวาไป เดี๋ยวเราจะลองสรุปให้ฟังกันตอนที่เราขับครบ 2 รอบแล้วครับ ตอนนี้ความเร็วประมาณ 100 เกือบ 20 นะครับ เดี๋ยวเบรกเบรกลองทิ้งโค้งไปโอ้ว้าวคุณผู้ชมโคตรหนึบเลยอะชม โอ้ลองเร่งนะ <laughs> โอ้ yeah how many speed limit on track this car?
Um,
Yeah. <laughs>
<laughs>
Yeah. เดี๋ยวรอบที่ 2 เราจะลองใส่เต็มกว่านี้นะผู้ชม ทิ้งนิดหนึ่งไปโค้ง S ตรงนี้ไป ว้าวโอ้ โอ้คุณผู้ชมคือช่วงล่างผมพยายามจะให้มันสาดโค้งให้มันหลุดนะมันไม่หลุดเลยอะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งผมทิ้งระยะจากคันข้างหน้านิดนึงเพราะว่าใกล้ไปหน่อย นะครับเข้าซ้ายไป เดี๋ยวรอบสองก็ได้ใส่เต็มกว่านี้ ว้าว คือพวงมาลัยกับช่วงล่างอะ feel จะเป็นแบบ เหมือนรถยุโรปรถแรงๆเลยนะครับ แต่ก็จะมีความนุ่มนะคือมันไม่ได้แบบแข็งกระด้างเหมือนแบบที่เราเคยขับพวก ตระกูล M พวกอะไรอย่างนี้นะอันนี้คือแบบจะมีความ soft ขึ้นมาหน่อยหนึ่งใช้ได้เลย เดี๋ยวรอดูรอบสองตอนนี้เราทิ้งระยะนิดหนึ่ง ว้าว แต่ภายในเนี่ยสวยมากนะฮะ ภายในนี่คือหน้าจอนี่จัดเต็มมาก
Tracking the video.
ๆ
<laughs>
วิดีโอ
This is the Ningbo track is oh no best luck.
This sport mode right yeah
Yes, yes.
รอบที่2ผู้ชมเราจะลอง 001 FR นะครับครั้งนี้อาจจะลองใส่จัดเต็มหน่อยนึงนะขอทิ้งระยะห่างคันเราจากคันข้างหน้าหน่อยเพราะว่าคันข้างหน้าเขาขับค่อนข้างช้านะครับเราจะได้ใส่เต็มมากกว่านี้ โอเครอบที่2สำหรับ ZEEKR 001 FR นะครับ 1,264 แรงม้า 1,280 นิวตันเมตรมอเตอร์ 4 ตัวนะครับรถใหญ่ๆยาวๆแบบนี้เดี๋ยวดูนะ ใส่หน่อยนะเข้าโค้งนะไป โยนเข้าไป พุ่งเข้าไป เบรก เข้าโค้งนิดนึงตรงนี้ไป เหยียบไป <laughs> คือมันแรงอ่ะมันแรงแบบ ใน feel การขับแบบเนี้ยปกติเราจะรู้สึกว่ามันเป็นพวกรถที่มันเสียงดังๆลั่นๆใช่ไหมแต่พอเป็นคันนี้มันเงียบไงมันเลยไม่รู้สึกว่ามันแรงมากแต่จริงๆอ่ะโคตรแรง เดี๋ยวเราจะทิ้งโค้งตรงนี้แล้วก็หักหนักๆดูไป เนี่ยไปคุณผู้ชมดู <laughs> โอ้เดี๋ยวเราจะทิ้งระยะห่างเราจะคันหน้าแล้วก็จะลองเร่งให้ดูหนึ่งทีนะผู้ชมว่า มันไปได้เร็วขนาดไหน แป๊บหนึ่งนะนี่ ขวาไปขวาไป โอ้โคตรดี ผู้ชมผมจะเร่งนี้นะ3 2 1 <laughs> โอ้ยแป๊บหนึ่ง16ผู้ชมคือ แรงมากแรงมาก โอ้โหสุดจริงขับเบรกนิดนึงไป โอ้โห คือมันดึงเวียนหัวเลยนะจริง มันดึงหน้าหงายเลยอ่ะเนี่ยความเร็วประมาณ100ยังรู้สึกถึงประมาณแค่เนี้ย นะครับเดี๋ยวเราจะเบรกตรงนี้หักแล้วก็ดองเร่งอีกถึงทีนะครับ ไป ว้าว เดี๋ยวเราจะขยับไปเล่นตัว 007 อีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเป็นไงไป เนี่ยคุณดูอัตราเร่งดิ <laughs> คือมันตามเท้ามาก ผมเชื่อว่าถ้าเกิดมีพื้นที่แล้วก็ได้ลองเยอะกว่านี้ผมกล้ากดเยอะกว่านี้ อันนี้เราเพิ่งมาลองประมาณ 2 รอบนะครับ ก็ถือว่าโคตรแรงแหละ แล้วก็พอดีนะครับ ติดคันข้างหน้านิดนึง เดี๋ยวเราจะทิ้งอีกนิด ไป นี่นะ ไป เดี๋ยวเราเร่งตรงนี้ให้ดูนะผู้ชม รอบสุดท้าย 3 2 1 ไป ว้าว ขับโคตรดีผู้ชมดู เนี่ยแป๊บเดียวร้อยเบรก คือใส่กันเต็มมากในรอบนี้ คือจุดสังเกตหนึ่งอะ เวลาขับนะฮะ ตัวเบาะเนี่ยถ้าเราเลี้ยวขวานะฮะ ตัวปีกด้านซ้ายก็จะมารับ พอเราเลี้ยวซ้ายนะครับ ปีกด้านขวาก็จะมารับอะไรแบบเนี้ย คือมันจะสอดคล้องกันนะครับ เดี๋ยวลองดู ขับโค้งตรงนี้ไป ไป โอ้แรงจริง คือภายในหรูหรามาก แรงมาก แล้วก็เป็น first time นะครับ ตัว ZEEKR 001 FR perfect มากนะครับ ไป Switch car right?
Yeah, change the car.
Yeah. Yeah,
Yeah.
thank you. อันนี้คือเบื้องต้น first drive นะครับ ตัว 001 FR เดี๋ยวเราจะขยับไปขับพวก 007 กันดูบ้างว่ามันจะเป็นยังไง แต่เบื้องต้นเนี่ยโคตรแรง แล้วก็feel การขับเนี่ย มันไม่ได้กระด้างเหมือนพวกรถ track นะ มันมีความนุ่มแต่มันแน่นมาก แล้วก็อาการสไลด์อาการไหลเหมือนสไตล์รถจีนไม่มีเลย นะฮะแต่ถ้าเกิดในความเป็นรถ performance อย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าถ้ามันได้กระด้างกว่านี้นิดนึงอ่ะน่าจะมั่นใจกว่านี้ อันนี้มีความนุ่มๆ เด้งๆ ติดปลายมาเหมือนกัน Thank you.
You're welcome.
Yeah.
<laughs> Yes.
Push back. Oh, thank you. นี่ดูการขึ้นลง ว้าว นี่นะฮะ 001 FR ที่ลองกันเมื่อกี้ โคตรสุด perfect มาก <laughs> Yeah.
I'm never <laughs> if you put it on.
Oh, แต่ sorry <laughs> ชมตอนนี้เราขยับมานะครับ ZEEKR 007 นะครับ 2 มอเตอร์ 400 กับแรงม้า เมื่อกี้เราขยับนะครับไปขับตัว 001 FR มาแล้ว อันนี้คือมาลองตัวที่คิดว่า เฮ้ย มันก็น่าจะแรงเพียงพออยู่แล้ว เพราะเมื่อกี้แรงเกินไปนะครับ 1,264 แรงม้านะฮะ ก็ถือว่าเป็นตัวจบตัวสุดเลยอันเนี้ย เป็นตัวประมาณ 400 แรงม้า ก็เหมาะกับการใช้งานในบ้านเรานะครับ ก็จะเหมือนกับที่ขายไปนั่นเอง เบื้องต้นเราขับโหมดสปอร์ตนะครับพวงมาลัยก็เป็นสปอร์ตทั้งหมดนะครับ อ่ะว่ากันไปนะ เดี๋ยวเราลอง track ตรงนี้กันหน่อยป้าย เฮ้ย อันนี้พวงมาลัยผมว่าเบา ขนาดเป็นโหมดสปอร์ตนะ เบรก
Means brake.
อันนี้พวงมาลัยเบานะครับ เบากว่า FR เมื่อกี้ นี่เฮ้ยแต่ dynamic การขับผมว่าได้อยู่นะ มันไวๆ มันคล่องตัวมาก เนี่ยคุณดูดิ ว้าว Sorry.
Brake.
Yeah. <laughs> Yeah. เนี่ยผู้ชมดู dynamic การขับ ก็ช่วงลงช่วงล่างผมว่าได้อยู่นะ คือมันไม่ได้ดูหวิวนะ มันมีความแน่นสไตล์ Zeekr อะนะฮะ Yes, yeah, thank you,
Outside, outside.
yeah. ว้าว
Okay, speed up.
ผู้ชมดูนี่ เบรกนะ
Yes.
เบรกไป
Mr. Apex in here.
Yeah. นี่คุณดูครับโค้งว้าว
Come, come. Yeah. Yes, better still. Very good.
Yeah. <laughs>
This suspension is very, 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 very good.
Yeah, thank you. เบรกนะครับ 3 2 1 คุณดูอัตราเร่งแล้วก็ความคล่องตัวได้เลยเรื่องพวงมาลัยเรื่องช่วงลงช่วงล่างบายเดี๋ยวเขานี่รอบแรกนะนี่หาตรงนี้ไป
You can half car
Yeah.
on it, no problem, no problem.
Up. No problem. Oh yeah.
You can half car.
Half. Oh, thank you.
Yes, you feel, you can feel.
Yeah. Bye.
Turn, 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 turn.
Turn. Ooh.
Turn, turn. That's good. And this place, straight brake.
Stop.
No need, no need.
No, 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 no need. Oh yeah.
Because this turn is very straight.
อ่ะฮะ thank you. นี่ผู้ชม 007 นะครับ
Okay, no need brake, no need brake, no need brake.
No need, no need.
No, no, you can go very wide,
Oh yeah.
very wide here in the top. Yes. Okay, every lap we back to pit line.
Yeah. Yeah.
Every lap we back to pit line. Slow down, slow down.
Slow down, slow down, yeah.
We back to pit line because on the street we have the slalom there.
<laughs> นะครับก็ขับเบื้องต้น 007 รอบแรกนะครับ ถือว่า เฮ้ยเพียงพอในการใช้นะ
You have a next lap.
Next lap, one lap เลย
Yes, yes, yes. You have.
เนี่ยได้ลองเต็มแล้วเพราะเมื่อกี้ดู track นะครับ สปอร์ตทั้งหมดนะ โอเค ไป
Go.
ว้าว
Turn, turn, turn.
ทอนทอน ทอน
Speed is okay. Turn.
ว้าว
Don't forget that the steer. Turn, turn, turn. Go, go, go. Yes.
Yeah.
Good.
Turn, turn, go, yeah,
Yeah.
go wide,
Oh, whoa.
go wild, go wild, go wild, more wide, more fast.
Yeah.
Brake, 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 turn, turn. That's good.
Turn. Yeah.
It's very, very interesting car.
Yeah.
Gentle, go wider. If you go wider, it's more fast.
Go on. Yeah. Yeah. Thank you.
You're welcome.
Go wide and move. Oh, yeah. Break.
Okay, brake, brake again. Very good. Find an
Bye.
apex, turn, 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 more, more, more.
Touch. Turn.
Okay, back, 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 back the steering, back the steering, back the steering and speed up.
Hey, yeah. <laughs> Thank you. Wow, เนี่ย
It's more interesting.
ก็ตาเร่งเนี่ย
If the line is good, it's more interesting.
Yeah.
Turn.
Turn. Yeah.
Back.
Yep.
And speed up. Good, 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 good. A little brake.
A little bit.
Turn.
Turn.
Turn. Yes, too early.
Turn. Yeah.
Too early. Turn.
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 Wow. Oh, sorry.
Turn. No problem. It's okay.
<laughs> Yeah.
It's okay. No problem. No problem.
โอ้เจ๋งว่ะช่วงล่าง
Turn, turn. The suspension is enough good, so it's no problem.
Yeah. Yeah, thank you.
Okay, brake straight.
Just
Brake. Yes.
back. Yeah, turn.
Turn, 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 turn.
Wow.
Wow, interesting.
Yo, yeah.
Don't forget to let it back.
<laughs> Yeah. Yeah.
Okay, slow down, slow down.
Slow down.
We need to cool down this car and back to P-line.
Yeah.
You have tried another car before?
Yep. Before I drive a 001 FR.
Oh,
Yeah.
wow,
Yeah. <laughs>
it's beast.
Yes, it's a very powerful car. Thank you. Yeah.
You're welcome.
คันนี้นะฮะ
You're welcome.
007 Nice to meet you.
Nice to meet you guys.
<laughs>
Where from? Where from?
Thailand.
Thailand. Oh, many people from Thailand.
Yeah.
It's very cold here. <laughs> Terrible cold.
Yeah. <laughs> Thank you.
You're welcome. Don't forget your phone.
Yeah. นะครับสไลด์มาเรียบร้อยคันนี้นะครับ จัดเต็มมากรอบ 007 สรุปนะฮะคลิปนี้ทริปนี้ที่มากับ ZEEKR นะฮะมาที่เมืองหนิงโปนะฮะแล้วก็มาที่สนามแข่งหนิงโป International Circuit นะครับเรียกได้ว่า ZEEKR เนี่ยเขามาโชว์หลาย ๆ อย่างเรื่องของ know how knowledge แล้วก็เรื่องของการพัฒนาตัวรถ จริง ๆ เนี่ยรถจากประเทศจีนเนี่ยหลาย ๆ ค่ายที่เวลาเรามาสัมผัสทั้งตอนที่ไปโรงงานหรือว่าลองขับก็ดีนะครับ feel การขับส่วนใหญ่จะมีเอกลักษณ์ของเขาคือจะแบบนุ่มๆ ยุบๆ แล้วก็จะเน้นเรื่องของการนั่ง passenger ที่มันสะดวกสบายที่สุด เพราะฉะนั้นเวลาเราเข้าโค้งหนักๆ เวลาเราใช้เรื่อง dynamic การขับเนี่ยส่วนใหญ่รถจากประเทศจีนเนี่ยจะมีความนุ่มจะมีความโยนหน่อยหนึ่งแต่ เอกลักษณ์ของ ZEEKR เนี่ยหลังจากที่ลองมาหลายๆรุ่นนะ ทั้งตัวรุ่นปกติเนี่ยอย่างตัว 7X นะครับทั้งตัว 007 ที่เป็นซีดานไฟฟ้า 100%นะครับเป็นรถ standard นะหรือจะเป็นรถ performance car อย่าง 001 XR นะหรือจะเป็น X ที่เราเคยลองที่ประเทศไทยเนี่ยนะหรืออีกคันใหญ่เลยนะฮะอย่างตัว MPV ที่เป็นตัว 009 character พื้นฐานของ ZEEKR เนี่ยเป็นรถจากประเทศจีนที่เรื่องของช่วงล่าง suspension เนี่ยเน้น firm แต่ก็ยังมีความนุ่มตามสไตล์จีนนะแต่เน้น firm นะเพราะฉะนั้นคุณมั่นใจได้ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่แบบชอบ dynamic การขับที่มันสนุกสนุกหน่อย แต่ยังอยากได้option ที่มันจัดเต็ม แล้วก็เรื่องของราคาที่มันก็ดูจับต้องได้ง่ายกว่าพวกรถยุโรปอะไรแบบเนี้ยนะครับมันก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีอย่างผมเคยไปขับ X มาเนี่ยที่ประเทศไทย performance test มาแล้วนะครับก็เป็นรถที่ช่วงล่างเนี่ยมีความ firm มีความแน่นนะครับแต่ก็ยังมีเอกลักษณ์ความนุ่มติดปลายมานะแต่แค่มีความ firm ความแน่น แล้วก็การขับขี่เนี่ยสนุกสนานนะครับแต่มันก็มีlimit ของเขาแหละอย่าง X เนี่ยถ้าเวลาเราขับด้วยความเร็วสูงมากๆเนี่ยบางทีเราจะรู้สึกว่ามันแบบวิววิวแต่ถ้าเกิดขับความเร็วใช้งานทั่วไปเนี่ยนะครับมีความแน่นมีความ firm แล้วก็มีความนุ่มผสมมาหน่อยนึงนะหรือเนี่ยคันที่อนาคตเนี่ยเราจะได้เจอกันแน่นอนอยู่แล้วในประเทศไทยนะครับอย่างตัว 7X หรือ 7X เนี่ยก็เป็น Mid Size SUV ไฟฟ้า 100%ที่เอาพูดตรงๆว่า มันมีความนุ่มเป็นพื้นฐานแหละ ประสบการณ์สุดพิเศษที่เราได้มาลองนะฮะตัว 001 FR รถ High Performance นะครับมอเตอร์นี่ดูเขาออกตัวกัน ออกกันแบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปลองให้ดูนะครับ 001 FR ก็เป็นรถ High Performance ที่ 1,260 กว่าแรงม้า แรงบิด 1,280 นิวตันนะฮะ เป็นรถไฟฟ้า 4 มอเตอร์ที่เอาจริงแล้วเนี่ย ตอนแรกยังคิดว่า เฮ้ย จะเมาหรือเปล่า ด้วยความที่character คือรถจีนใช่ไหม แต่พอได้มาลอง test แล้วเนี่ย เรื่องช่วงล่าง เรื่อง dynamic การขับ ผมว่าแน่น firm กระชับ ถ้าเทียบกันกับพวกรถ performance car อย่างMercedes AMG หรือ BMW พวก M อะไรแบบเนี้ยนะครับตัว ZEEKR 001 FR เนี่ยจะมีความนุ่มติดปลายมาหน่อยนึง เพราะฉะนั้นผมว่ามันเป็นรถที่สามารถ passenger ได้ และคุณก็สามารถบู๊หนักๆ คุณสามารถลุยได้เหมือนกัน ก็หลักๆ คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนจากกัน อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Cokey P ด้วยนะครับ ทุกการแชร์ ทุกการไลค์ทุกการคอมเมนต์เนี่ยมีค่ากับช่อง Cokey P นะไลค์ผมก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนผมช่วยเหลือผมอยู่แล้วนะคนจะได้เห็นกันเยอะมากขึ้นก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันหลัก ๆ ประมาณนี้ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ